สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงนะครับทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะในงวดที่แล้วก็สามตัวแตกเลยนะครับเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ยใครบางท่านก็นำไปจับนะครับในตรงนี้นะเพราะว่านะครับในพุธก่อนนะมันออก สอง สองเหมือนกันนะถัดมาก็ออกสามตัวเหมือนกันนะครับนั่นแหละนะก็ยินดีด้วยนะใครที่นำไปจับนะงวดนี้มีเลขทูปด้วยนะอ่ะใครอยากจะลุ้นเลขทูปนะครับนานๆจุดทีขอให้มันหมาเฮงๆแล้วกันนะครับลงที่ที่เดียวนะข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยเข้าไปรับแนวทางกันได้ที่ปักหมุดไว้ให้นั่นแหละภาษาอังกฤษนะครับเนาะอ่ะมาดูในหวยในวันศุกร์แล้วกันนะครับซึ่งศุกร์อ่ะสูตรวันศุกร์เนี่ยเลขเด่นเลขวิ่งเนี่ยก็เข้าดีอยู่เหมือนกันนะครับเนาะอ่ะก็มาดูในหวยวันศุกร์แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะสูตรหวยเด้อเนี่ยครับมีเข้ามีหลุดเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะฮะก็ในวันศุกร์ที่แล้วนะครับออกไปที่เจ็ด สี่ หก สอง สาม แปดนะสลับในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ดนะฮะพฤศจิกายนอ่ะก็มาในเลขเด่นในสูตรนี้นะสูตรนี้ก็เข้าบ่อยนะแล้วก็มาเลขเด่นเลขวิ่งตรงนี้ด้วยนะครับชนกันในที่ในนะครับสามกับสี่นะก็มาในสามนะสี่ไปออกข้างหน้า อืมก็ถือว่าโอเคเลยเนาะนะครับมาดูในล่าสุดแล้วกันนะครับสลับในวันศุกร์ศุกร์สุดท้ายศุกร์สุดท้ายท้ายสุดนะฮะสลับในหวยวันศุกร์นะศุกร์สุดท้ายยี่สิบแปดนะครับเดือนพฤศจิกายนปีหกแปดนะครับสูตรหวยในวันศุกร์ใช้ได้เฉพาะในวันศุกร์นะครับเรามาดูในชุดแรกนะชุดแรกสูตรนี้นี่ สามตัวนะสามตัวมาหนึ่งตัวเนาะ ก็นะครับ อ่ะนี่ในสูตรนี้เลยนะนี่ อันนี้สองชุดอ่ะต้องเป็นสูตรนี้ สูตรนี้เลยนะครับเลขเด่นนะฮะสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับเนาะก็นะฮะออกไปครั้งก่อนเป็นเจ็ดสี่ หกสองสามแปดเนาะอืม ก็นะครับก็มาในที่ในสองนะครับ นี่ หลังจากที่ในครั้งก่อนนะมันหลุดนะครับเนาะ ศุกร์นี้ อ่ะมาดูในล่าสุดแล้วกันนะครับเนาะก็นะครับจะเอาในศุกร์ก่อนหน้านะครับก็จะเป็นในที่ในหลักนะครับ หลักหมื่นกับหลักพันจับบวกกันนะครับสี่บวกกันกับหกเป็นสิบนะเป็นศูนย์แล้วก็บวกด้วยเลขคงที่สองนะครับก็จะเป็นสอง นะก็จะเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้มเนี่ย ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถ้าย้อนไปนะครับเนี่ย ในครั้งล่าสุดนะเพราะว่าเนี่ย อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่นะ เนี่ยศูนย์ หนึ่ง สองย้อนไปศูนย์ หนึ่ง สองก็มาสองเหมือนกัน อันนี้สองก็มาสองเหมือนกัน นะครับย้อนไปในหนึ่ง สอง สาม ย้อนไปหนึ่ง สอง สามครั้งล่าสุดมาสอง สองนะครับอืมเนี่ยหรือจะเน้นสองอีก เนาะ อ่ะนะครับในสูตรนี้ก็ หนึ่ง สอง สามนะเน้นสองแล้วกันนะครับ แล้วก็ไปดูในอีกสองสูตรนะอ่ะเลขวิ่งนะครับนี่ในสูตรนี้ ก็บางงวดมันก็จับคู่กันเข้านะ นี่บางงวดก็จับคู่กันเข้า นะครับ อ่ะเราดูในวันศุกร์นี้แล้วกันนะสูตรนี้จะจับคู่เข้ากันไหมนะครับเนาะ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปด ครั้งก่อนเป็นเจ็ดสี่ หกสองสามแปดนะครับก็อ่ะก็ยังดีนะครับที่มีในเลขเด่นนะครับมาสามนะอันนี้ก็เป็นสามเนาะมาสองด้วยในตรงนี้ นะครับ เพราะว่าครั้งก่อนนี่มันไม่เข้าเนาะ อ่าอันนี้มาเจ็ดแปด ฝั่งนี้นะจะจะจะเข้าเยอะกว่าเนาะ อ่ะมาดูในนะครับเลขชุดแรกกันก่อนนะในตรงนี้นะครับ ในตรงนี้ก็จะนำนะครับในที่นะครับในหลัก แสนหลักหมื่นแล้วก็หลักร้อยจับบวกกันงวดก่อนหกบวกกันกับเก้าเป็นสิบห้า ห้าบวกกันกับแปดเป็นสิบสาม สี่ อ่าหก หกบวกกับเก้าเป็นห้าอ่ะเป็นสาม ครั้งก่อนเป็นสอง เป็นสาม อืมครั้งก่อนเป็นเป็นสี่อ่ะถูกต้องแล้วครั้งก่อนนะครับล่าสุดก็เจ็ดบวกกันกับสี่ นะครับเป็นสิบเอ็ดนะอ่ะหนึ่งบวกกันกับสองก็จะเป็นที่ได้สาม ก็จะเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับในชุดแรกส่วนอีกชุดหนึ่งนะก็จะไปเอาในที่ในนะครับ หลักร้อยนะในครั้งก่อนนะครั้งก่อนสามมานี่ล่าสุดก็ต้องเป็นแปด เพิ่มแต้มลดแต้ม อ่ะล่าสุดนะครับก็จะได้ในที่ในสอง สาม สี่ แล้วก็เจ็ด แปด เก้าเนาะ ครั้งก่อนนะครับสอง สามงวดนะที่มันจับคู่ไม่เข้าก็เอา มาจับคู่แล้วกันในตรงนี้นะครับเนาะ ก็จะเป็นในที่ในสอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปดแล้วก็สี่ เก้านะ ถ้าเยอะไปก็เน้นเด่นสองเด่นสามนี่มันชนกันในตรงนี้ หรือ น้อยๆเลยนะครับนี่เอาแค่ในเด่นสอง เนี่ยก็สามคู่นี้นะครับเพราะว่าที่ผมบอกนั่นแหละนะเพราะว่ามันหนึ่ง สอง สามล่าสุดมันให้มาหนึ่ง สอง สาม เพราะว่าในครั้งก่อนเนี่ยให้มาหนึ่ง สอง สามเหมือนกันมันก็มาสอง สอง หก อืมเหมือนในศูนย์ หนึ่ง สองเนี่ยเนี่ยศูนย์ หนึ่ง สอง นี่ก็มาสอง ห้า นี่ก็มาสอง หกเนี่ยใกล้เคียง นะครับอืมหรือว่าหนึ่ง สอง สาม แล้วก่อนมาสอง หก ล่าสุดเป็นสอง ห้าหรือสอง เจ็ด อ่าเนี่ยก็มีอยู่ในนี้ เนี่ยหรือจะซื้อไปแค่นี้เลยนะครับข้างในงบน้อยนี่ อ่ะเนี่ยสามคู่เนี่ย อ่าไม่แน่เด้อนะครับเนาะคนจะถูกนะฮะซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะครับจับไปหลายตัวเด้อนะครับเนาะถ้าไปดูในสถิติย้อนหลังนะครับ สาม แปดย้อนหลังไปแปดถ้าแปดมาในครั้งก่อน แปดมานะครับวันศุกร์ก่อนแปดมาถัดมามักจะมีที่ในหก ไม่หกก็แปดเนาะ เนี่ยถ้าแปดอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ในนั้นวันวันศุกร์ก่อนนะครับ ถัดมามักจะมีแปดกับหก แปดครั้งก่อนแปดกับหก อืม แปดครั้งก่อนแปดกับหกเนี่ยส่วนมากหกจะมาบนด้วยเนาะ อืมเนี่ยแปด อ่ะอันนี้ไม่มาแปดกับหกนะครับแต่ที่แน่ครั้งก่อนมันไม่มาครั้งนี้มาแน่นอนนะครับเนาะอ่ะแปดกับหก อืมงวดที่แล้วชอบแปดนะนี่นะฮะ อ่ะแปดกับหกติดไว้แล้วกันนะครับก็ขอให้มานะฮะก็ขอให้เข้าแล้วกันนะครับนี่เลยนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับอ่ะก็มีแปดอยู่ในตรงนี้ด้วยเนาะนี่นะครับหรือเลือกไม่ได้นะฮะว่าจะเอาเลขไหนก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยเข้าไปรับแนวทางกันได้นะครับเนาะเลขทูปด้วยนะฮะก็ส่วนในก่อนหน้านี้นะครับมีสูตรนะ อืมเนี่ยมีสูตรที่น่าสนใจนะครับในสูตรแปดสองนี่นี่ สูตรเนี้ยนะครับถึงจะไม่เข้าก็หลักหน่วยก็มาเลขเด่นเลขวิ่งอยู่นะล่าสุดก็ติดสอง แปด เจ็ด หกไว้แล้วกันนะครับเนาะ นะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ใครที่โชคดีถูกหวยแล้วก็อย่าลืมนะฮะนำเงินที่ถูกหวยโชคดีนี่ไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะฮะเรื่องแบบนี้ใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่นะในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ